ภาดา เอ็ดดูเคชั่น
ท่านผู้ชมคะรายการคัดข่าวเด่นวันนี้นะคะเราจะมาติดตามการแข่งขันค่ะเรียกว่าเป็นการแข่งขัน Thailand Green Mech Contest สองพันสิบหก นะคะโดยผู้ที่จะร่วมพูดคุยกับเราท่านแรกนะคะก็คือคุณภาดาอานันต์สิริโชคนะคะเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทภาดา Education จำกัดส่วนของภาคเอกชนอย่างทางบริษัทภาดา Education ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เข้ามาช่วยจัดกิจกรรมคราวนี้ก็มีนักวิชาการนะคะเข้ามาช่วยเสริมกระบวนการตรงนี้ก็คือท่านรองศาสตราจารย์ธีรวัฒน์ประกอบผลซึ่งท่านเป็นหนึ่งในกรรมการที่ตัดสินครั้งนี้ด้วยนะคะอาจารย์ครับชิ้นงานที่เด็กๆมาประดิษฐ์กันเนี่ยเขาเรียกว่าจีโก้จีโก้คืออะไรคะอาจารย์คะ
จีโก้นะครับอาจจะเรียกได้ว่าเป็นตัวต่ออัจฉริยะชนิดหนึ่งนะฮะตัวต่ออัจฉริยะตัวนี้นะครับเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการเรียนรู้เกี่ยวกับทางด้านกลไกทางด้านกลศาสตร์ทางด้านพลังงานสะอาดนะครับนักเรียนสามารถจะเอาตัวต่อตัวนี้มาสร้างชิ้นงานต่างๆตามจินตนาการเขาได้นะฮะอย่างเช่นว่านักเรียนเคยเรียนในห้องเรียนนะครับเรียนไอ้นู่นไอ้นี่เรียนกลไกเรียนอุปกรณ์ต่างๆแต่ไม่เคยทำงานจริงเลยตัวจีโก้นี่แหละจะเป็นตัวที่จะทำให้เขา
ค่ะ ค่ะ
ทำชิ้นงานจริงออกมาจากวิชาต่างๆเขาเรียนรู้ได้ครับ
คุ้มค่าไม่ใช่ของเล่นธรรมดานะคะและที่สำคัญก็คือมันมีประโยชน์อะไรในแง่ของการเรียนหนังสือด้วยไหมคะอาจารย์คะ
ครับ ก็มีประโยชน์ครับบางครั้งเนี่ยนักเรียนเรียนหนังสือออกมาแต่นักเรียนไม่เคยทำจริงอาจจะเรียนแต่ทฤษฎีนะครับไม่รู้ว่าถ้าเราไปสัมผัสอุปกรณ์นั้นจริงๆเนี่ยจะทำยังไง
ค่ะ อืม
นะสมมติว่านักเรียนอยากจะรู้จักเฟืองทดลองเรื่องเฟืองเนี่ยเฟืองที่เราพบในชีวิตประจำวันตัวมันตัวใหญ่ที่มันใช้งานจริงนะแต่ของเจโก้เนี่ยก็เป็นพลาสติกขนาดเล็กนะครับนักเรียนก็สามารถเอามาต่ออะไรได้ง่ายนะครับนะฮะเราก็สามารถที่จะฝึกเด็กให้เป็นวิศวกรและนักวิทยาศาสตร์ในอนาคตได้เลยครับ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ คือเสริมสร้างความเข้าใจผสมกับสร้างแรงบันดาลใจ
ใช่ครับ
ให้เด็กๆเห็นว่าสิ่งที่เขาประดิษฐ์มันมันเคลื่อนไหวได้จริงๆมันขยับได้จริงๆใช่ไหมคะคราวนี้ถามในส่วนของน้องสามารถมีอินตัวแทนของอนุบาลชนแดนแชมป์ของเราใช่ไหมคะจากวันแรกที่เราเริ่มหัดต่อจิโก้จนถึงวันนี้เนี่ยเราชอบอะไรในจิโก้คะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ชอบพวกระบบเฟืองพลังงานต่างๆครับ
ทำไมถึงชอบคะ
เพราะว่ามันสนุกอยู่ครับ
มันสนุกนะคะแล้วชอบวิชาวิทยาศาสตร์เพิ่มขึ้นไหมคะพอได้ทำกิจกรรมนี้
ชอบมากเลยครับ
ตอนแรกนี่เราชอบวิทยาวิทยาศาสตร์อยู่บ้างไหมคะ
อยู่ค่ะ
เอาตอนแรกก็ชอบอยู่แล้ว
ครับ
พอได้ทำกิจกรรมนี้ความชอบก็เลย
เพิ่มมากขึ้นครับ
เพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วโตขึ้นอยากเป็นอะไรคะคนเก่ง
อยากเป็นวิศวะกรมโยธาครับ
โอ้โห ระบุที่ทำงานล่วงหน้าด้วยนะคะว่าจะเป็นวิศวกรกรมโยธาเป็นวิศวะโยธาใช่ไหมคะ
ครับ
กรมไหนก็ได้นะลูกนะ
ครับ
<laughs> เอาละค่ะลำดับต่อไปนะคะเราจะไปคุยกับแชมป์นะคะเป็นแชมป์ระดับมัธยมต้นนะคะโรงเรียนบ้านท่าข้ามนะคะน้องธนาวุฒิบุญมาเวียงนะคะจากกิจกรรมครั้งนี้นะคะสร้างแรงบันดาลใจอะไรให้กับเราบ้างคะคุณเก่ง
ก็อย่างหนึ่งคือความใฝ่ฝันของผมคืออยากเป็นวิศวกรครับ ก็ช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้ผมมีแรงผลักดันต่อไป เพื่อจะตั้งใจเรียนและก็เป็นตามที่ตัวเองฝันให้ได้ครับ
แต่ถ้าเกิดในกรณีนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่มาเริ่มเล่นจิโก้แต่ว่าอาจจะทำชิ้นงานได้ไม่ไม่สำเร็จเหมือนกับเราเนี่ยอยากจะแนะนำเขายังไงบ้างไหมคะ
ก็แรกๆผมก็เหมือนกันครับ ต่ออะไรไม่เป็นเลย
อ๋อ
ก็เข้ามาฝึกอบรมกับพี่ๆวิทยากรที่มาสอนที่โรงเรียน แล้วก็ฝึกไปเรื่อยๆ จนต่อได้ค่อนข้างดี แล้วก็เพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านก็พยายามต่อไปครับ ยังไงมันก็ต้องสำเร็จสักวันครับ
อืม โอ้ใช่สักวันต้องสำเร็จนะคะต่อไปค่ะไปพูดคุยนะคะกับน้องจิตินันท์พุ่มโพทองนะคะระดับมัธยมปลายนะคะเป็นแชมป์จากโรงเรียนพุทธิรังสีพิบูลจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะเอาละค่ะถามพี่ใหญ่ของเราในเวทีนี้นะคะเป็นผู้หญิงด้วย
ค่ะ
สนุกตรงไหนหลายคนจะถามว่าเอ๊ะต่อจากจากกลกลเฟืองผู้หญิงทำได้เหรอคะ
ทำได้ค่ะมันสนุกด้วยค่ะเพราะว่าอย่างหนึ่งมันคือการที่เราฝึกสมาธิไปด้วยอะค่ะมันเป็นเหมือนการฝึกสมาธิแล้วก็มันได้ความสนุกด้วย
สนุกตรงไหนสนุกตอนไหนคะ
มันได้ต่ออะไรที่แบบอย่างอย่างหนูยังไม่เคยต่อไฟฟ้าเงี้ยค่ะก็ได้ต่อไฟฟ้าด้วย
อืม ค่ะ
มันก็เลยมันเป็นอะไรที่ท้าทายอะค่ะทั้งต่อไฟฟ้าต่อให้มันขึ้นต่อให้มันแน่นต่อให้มันเอ่อ
ให้มันมีการ
ทำงานได้อะค่ะใช่
ได้ผลเปลี่ยนแปลง
ใช่ค่ะ
อืมค่ะเอาละค่ะคราวนี้ไปอีกหนึ่งหนุ่มของเรานะคะก็คือในส่วนของน้องพงกิจจินกสิกรรมนะคะจากโรงเรียนวชิรปราการวิทยาคมนะคะนี่เป็นในส่วนของรางวัลวิศวกรหน้าใหม่นะคะเป้าหมายในชีวิตอนาคตอยากทำงานอะไรคะ
เป็นข้าราชการตำรวจครับ
เป็นข้าราชการตำรวจงั้นถามเลยถ้าเป็นตำรวจจะเอาความรู้จากการเล่นจีโก้จากการเข้าประกวดไปใช้ประโยชน์ได้ไหม
ก็ได้อะครับ
อ้าวได้ได้ยังไงไหนบอกหน่อยสิคะคิดว่าน่าจะได้ยังไง
ก็แบบโครงสร้างครับแบบผู้ประชาชนที่ไม่รู้อะครับเราก็สามารถเข้าพื้นที่เอาความรู้นี้ไปเผยแพร่แก่ประชาชนที่ยังไม่รู้ได้อะครับ
โอ้โหนี่แสดงว่าความรู้เรื่องวิทยาศาสตร์นี่มันสามารถเข้าไปได้ทุกสาขาวิชาชีพนะเห็นด้วยนะตำรวจเองก็ต้องมีความรู้ภูมิหลายอย่างเหมือนกันนะแต่ว่าสิ่งเหล่านี้ต้องถามอาจารย์ธีรวัฒน์นะคะไม่ว่าเด็กๆจะไปประกอบสัมมาอาชีพอะไรในอนาคตไปเรียนคณะอะไรก็ตามนะคะอาจารย์ว่าฐานจากการที่เขาทำกิจกรรมจีโก้เนี่ยนะคะจะเข้าไปช่วยเสริมยังไงคะอาจารย์คะ
อันดับแรกนะฮะทำให้เขาสามารถที่จะทำงานอย่างเป็นระบบ นะเช่นเขาจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเขาต้องรู้ว่าอะไรมาก่อนอะไรมาหลังขณะเดียวกันในชีวิตประจำวันเขาเนี่ยก็อาจจะเจอปัญหาที่บ้านก็ได้นะอาจจะเจอปัญหาว่าอะไรสักอย่างหนึ่งของที่บ้านมันหลุดนะฮะแล้วอาจจะต้องซ่อมอะไรขึ้นมาเป็นพิเศษนะเขาอาจจะเอาความรู้แบบนี้ไปใช้ได้ทันที
เออ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
นี่คือมั่นใจได้เลยนะคะว่าลูกๆของเราได้พัฒนานะคะในเรื่องของทักษะสมองทักษะทางสังคมคู่กันนะคะขออนุญาตเรียนถามตัวแทนอาจารย์ด้านหลังสักท่านหนึ่งนะคะอาจารย์ผู้หญิงเลยนะคะอาจารย์คะจากการเข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้คิดว่าลูกๆลูกศิษย์ของเราเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกับเขาบ้างคะ
เขาจะได้รับการพัฒนาทุกๆด้านตั้งแต่การฝึกสมาธิ การทำงานเป็นทีม การพัฒนาความคิด แล้วก็ความอดทนวิริยะอุตสาหะด้วย
ความอดทนวิริยะเป็นยังไงคะอาจารย์คะ
เพราะว่าเขาจะต้องใช้เวลาที่ที่จะต่อเนี่ย ต่อแล้วต่ออีกต่ออีกต่อแล้ว แล้วก็แก้ปัญหาอย่าง
อืม
ถ้าถ้าสมมุติว่ามันมันผิดนิดนึงเนี่ย
ค่ะ
มันจะไม่ไหลเลย
ก็ต้องเริ่มใหม่อีก
ต้องเริ่มใหม่ ค่ะ ต้องเริ่มใหม่ถ้าถ้าผิดแบบไปหน่อยนึง
อืม
มันสูงต่ำกว่ากันไม่มาก
ค่ะ
การไหลของของลูกแก้วก็ไม่ดี
อืม
การน้ำหนักไม่พอสวิตช์ก็ไม่ทำงานอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เขาจะต้องแก้ปัญหาตลอดเวลา
โอ้
แล้วก็จะต้องละเอียด
นี่แสดงว่ากิจกรรมนี้ให้อะไรกับลูกศิษย์เรา
ทำงานอย่างละเอียด เยอะมากค่ะเยอะมากค่ะใช่
เยอะ เยอะมากหลายด้านเลยนะคะ ค่ะคราวนี้ถามอาจารย์อีกสักท่านหนึ่งนะคะอาจารย์คะวันนี้มาแข่งขันนี่โอ้โหเป็นสิบสิบโรงเรียนเกือบจะร้อยโรงเรียนได้ถ้าทุกระดับเนี่ยนะมีทีมที่สมหวังขณะเดียวกันก็มีทีมที่ ไม่สมหวังเหมือนกันนะอาจารย์อยากจะฝากอะไรถึงนักเรียนหรือคุณครูทีมต่างๆบ้างคะอาจารย์คะ
ค่ะ ก็อยากจะฝากนะคะว่า เราอย่าท้อค่ะ นะคะ ฝึกนักเรียนเราต่อไป เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยมาที่นี่ถึงไม่ได้รางวัลเด็กๆได้ทุกคนนะคะ
อืม
ได้ประสบการณ์ได้ความคิดได้การแก้ปัญหาเราฝึกมาแล้วค่ะ เขาได้มาตั้งแต่จากโรงเรียนแล้วค่ะ
โอ้แค่นี้ก็ถือว่าคุ้มเกินคุ้มแล้ว
นะคะ คุ้มคุ้มเกินคุ้มแล้วค่ะ
นะคะเรียนถามอาจารย์ผู้ชายต่อเลยนะคะในส่วนของทางโรงเรียนหรือสถาบันการศึกษานะคะน่าจะมีส่วนเข้ามาส่งเสริมกิจกรรมนี้ยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
อยากจะฝากถึงนะครับสถาบันการศึกษา อยากให้บรรจุนะครับเรื่องนี้นะครับเข้าไปในหลักสูตร หรือจัดเป็นกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนก็ได้
อืม
นะครับ นักเรียนที่สนใจ ในการทำกิจกรรมเนี่ยจะได้เข้ามาร่วมกิจกรรม แล้วก็จะได้ความรู้ครับผม
ค่ะคราวนี้อาจารย์ผู้หญิงสุดท้ายเลยนะคะอาจารย์คะเด็กได้เปิดความรู้เปิดประสบการณ์ตรงนี้แล้วนะคะที่บ้านน่าจะมีช่วยเติมเต็มเสริมเด็กยังไงด้วยไหมคะอาจารย์คะเชิญค่ะ
ค่ะถ้าถ้าดูจากตรงนี้แล้วผู้ปกครองก็มีส่วนสำคัญในการที่จะทำให้เด็กก้าวต่อไปได้อีกอะค่ะมีการมีสนับสนุนในเรื่องของ ความรู้ความรับผิดชอบบอกเด็กเรื่อยๆอะค่ะค่ะ
อื ค่ะก็ต้องช่วยกันด้วยนะเรียกว่า
ใช่ค่ะ
ทั้งบ้านทั้งโรงเรียนทั้งพาดา Education นะฮะก็จะได้เสริมเติมเต็มแล้วก็ยังมีสถาบันการศึกษาที่มีความรู้ทางวิชาการมาสร้างมาตรฐานที่ดีที่ถูกต้องนะในเรื่องของความรู้ทางวิชาการให้กับเด็กๆนะคะท้ายสุดตรงนี้นะคะอยากให้ทางคุณพาดาได้ฝากนะคะถึงจะเป็นหน่วยงานภาครัฐก็ดีจะเป็นในส่วนของประชาชนผู้ปกครองก็ตามนะคะเกี่ยวกับโครงการครั้งนี้ในฐานะที่เราเป็นผู้ดำริ เริ่มจัดการแข่งขันอยากฝากยังไงทิ้งท้ายคะเชิญค่ะ
โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนะคะเรามาร่วมกันสร้างเยาวชนให้กับชาติบ้านเมืองของเรานะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะเป็นกำลังใจให้กับทางคุณพาดาจันทิร้อยแล้วก็ทุกๆท่านด้วยนะคะปีหน้ามาดูกันนะคะว่าเด็กไทยเราจะพัฒนาไปขนาดไหนแต่ก่อนถึงปีหน้ามาเป็นกำลังใจเดือนกรกฎาคมนี้ไปชิงแชมป์ระดับโลกที่ไต้หวันกันก่อนนะคะวันนี้ขอบพระคุณทุกๆท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ เอาละค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้หมดเวลาแล้วสำหรับรายการคัดข่าวเด่นเนื้อหาสาระดีๆมีให้กับท่านผู้ชมทุกๆท่านค่ะพบกับดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลได้ใหม่ในวันอาทิตย์หน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ